โอเค อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วมานานมากอัดมานานจะครึ่งชั่วโมงแล้ว
อ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนผมเจอ แต่วันโชคดีเรียกว่าโชคดีก็ได้ที่ผมไม่ได้ไป คือโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนผมเรียนเนี่ย ปกติที่เข้าค่ายลูกเสือเขาก็จะเข้าค่ายที่โรงเรียนตลอดใช่ไหมเนี่ยพ่อจะรู้ป่ะ
ใช่ อือฮึ
จะเข้าค่ายที่โรงเรียนตลอด กี่ปีกี่ปีเข้าค่ายตลอดปีมสามเนี่ยเป็นปีสุดท้ายของผมพอดี เขาก็โรงเรียนก็บอกเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปค่ายลูกเสือจะไม่เข้าค่ายที่โรงเรียนแล้ว แปลกใหม่ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น แต่ผมอะรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ได้ไป เพราะผมต้องอยู่ดูแลน้อง
อือฮึ
เพราะตอนนั้นมีติดธุระอะไรนิดหน่อยก็ต้องคืออยู่กับน้องไม่ได้ไปแน่นอน ก็เลยโอเคเขียนลาอะไรครูเรียบร้อยไม่ไปเรียบร้อย ปกติผมอยู่บ้านสบายใจเฉิบนอนตากแอร์เพื่อนผมไปสมมุกสมบันที่ค่ายลูกเสือเป็นค่ายลูกเสือที่เปิดใหม่แล้วกันเรียกว่าเปิดใหม่แถวแถว ชลบุรีแล้วกัน เพื่อนเพื่อนผมเนี่ยไปแล้วมันจะมีเพื่อนผมคนนึง เป็นผู้หญิงเขาจะเป็นผู้หญิงที่แนวแบบ เที่ยวเที่ยวหน่อย แนวแบบชอบไปเที่ยวชอบเที่ยวกลางคืนหน่อยอะไรประมาณนี้ เขาก็ไปกันมีเพื่อนเขาอีกห้าหกคนนะ ผมก็รู้จักเขานะทั้งหมดเลยเขาก็ไปต้องไปอยู่แล้วเขาไปกันหมดปุ๊บปุ๊บไปเนี่ย พอกิจกรรมเสร็จทำอาหารเสร็จก็เข้านอนกัน เข้านอนก็เป็นเป็นเต็นท์เลยนะทีนี้เขาให้จัดเป็นเต็นท์กลางเต็นท์เต็นท์ละห้าคนเป็นเต็นท์ใหญ่หน่อยนอนเต็นท์ละห้าคน ห้าคนนี้ก็เอ้ยเพื่อนสนิทกันนี่ก็เลยโอเคเอาห้าคนนี้เข้ากลุ่มทำกับข้าวอะไรแล้วแต่ห้าคนนี้เหมือนเดิม แล้วก็กางเต็นท์นอนก็นอนห้าคนนี้ แบบออกมานี่คือแบบเป็นเต็นท์แบบร้อยร้อยเต็นท์เลยนะเพราะเด็กเยอะไงก็มองไปจะเป็นเต็นท์หมดเลยเขาก็นอนพอนอนไปเรื่อยๆตกกลางคืนแล้วเต็นท์อ่ะมันร้อน
อือฮึ
ด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงแนวแบบไม่อายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็เลยถอดเสื้อ
อือฮึ
เหลือแต่เสื้อในแล้วก็เปิดเปิดประตูนอนแต่เขาปลอดภัยอยู่แล้วนะคือเขาจะแยกชายหญิงอยู่แล้วอันนี้เขาก็ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วเขาก็เออผู้หญิงด้วยกันเขาก็เลย
อือฮึอือฮึ
เปิด
เปิดให้มันระบายหน่อยเออ
เปิดประตูเต็นท์ อ่าให้มันระบายโอ้เขาก็บอกโอ้เย็นเลยนอนเย็นเลยคนอื่นก็ทำเหมือนกันหมดเลยเพราะร้อนไงก็นอนกันแต่ไอเนี้ยพอไอคนเนี้ยมันร้อนไงมันร้อนแล้วมันเป็นคนที่ต้องไปเปิดเองจัดการทุกอย่างเองอ่ะมันเหนื่อยละเขาก็มานอน
อ่า อือฮึ
พอตอนนี้นอนไม่หลับพอเขาเป็นคนที่แบบ active เยอะขยับตัวเยอะไง
อือฮึ
ก็จะเหมือนแบบตื่นตัวเขาก็ นอนนอนไป ด้วยที่เขาไม่หลับเนี่ยเขาก็เลยมองออกไปนอกเต็นท์
อือฮึ
เพราะว่าเต็นท์อยู่ตรงปลายเท้าไงประตูที่เขาเปิดเขาก็เห็นดอกดาวท้องฟ้าอะไรเงี้ยต้นไม้ใช่ไหมเขาก็มองไป กำลังชิลเลยอยู่ดีเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านฟุบ
อืม
แต่ใส่ชุดลูกเสือเลยนะเหมือนครูโตหน่อย เดินฟึบไอ้นี่ก็ตอนแรกก็ตกใจเฮ้ย เขาก็บอกสงสัยครูมั้ง
อืม
แต่งตัวเหมือนครูเลยเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นผมแน่นอน
อ่าฮะ
คือโตเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แต่อย่างหนึ่งคือเขาเป็นผู้ผู้หญิงแนวนี้เขาคิดละเชี่ยหล่อว่ะตะกี้คือเห็นแป๊บเดียวคือแบบ
แล้วนะ
หล่อขาวไงแล้วหุ่นดี
อ่าฮะ อือฮึ
เขาก็คิดว่าหล่อ หล่อเลย ตอนนี้ตื่นเช้ามา เขาก็บอกเพื่อนว่าเออเนี่ยกูเห็นคนโคตรหล่อเลยไหนคนไหนวะเพื่อนก็บอกคนไหนวะคนไหนวะชี้ให้ดูหน่อย
อืมอืม
เขาก็ตอนเข้าแถวรวมเนี่ยเขาก็พยายามมองหาไว้ว่าครูคนไหนวะหล่อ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 
อืม
แต่ด้วยที่เขาแยกเขาก็จะเป็นผู้หญิงก็ครูฝึกผู้หญิง
กลุ่ม
ผู้ชายก็ครูฝึกผู้ชายหมดเลย
ก็คือกลุ่มผู้ชายอืม
เขาก็เลยสงสัยเขาเดินผ่านนะเขาก็เลยพยายามมองครูผู้ชายก็ไม่เห็นคนนี้ เขาก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยอายอยู่แล้วไงอย่างที่ผมบอกเขาก็เลยไปถามครูฝึกผู้หญิงนะว่าครูเมื่อคืนน่ะหนูเห็นครูผู้ชายคนหนึ่งโคตรหล่อเลยครูคนไหนอ่ะมีมีเฟซไหมมีไลน์ไหมอะไรอย่างเงี้ยหยอกพูดแบบอารมณ์หยอกอาเซล
อืม อืม อืมหยอกแยกแซวกันตามภาษาวัยรุ่นนะ
อืมเอ้ยสุดหล่อมากเลยครูมีเฟซไหมครูบอกคนไหนไหนไหนชี้ที่คนไหนเดี๋ยวถ้าครูมีเดี๋ยวให้เลย เนี่ยเนี่ยหนูมองมองแล้วไม่เห็นสักคนเลย ครูบอกใช่ป่ะผู้ชายเหรอเขาบอกรอรอเลย รอรอเลยแล้วครูก็เลยถามว่าเจอตอนไหนไปเจอตอนไหนเมื่อคืนน่ะหนูนอนแล้วหนูร้อนไงหนูเปิดเต็นท์แล้วเห็นเดินผ่านเต็นท์หล่อมาก ครูก็บอกไม่มีนะเมื่อคืนไม่มีใครเดินผ่านเต็นท์แล้วก็ไม่มีผู้ชายเข้าเพราะครูแยก
เขาเขาเขา
อืม
จำกัดเออ
ใช่เพราะเขาแบบแบ่งโซนดีไม่มีนะแล้วครูผู้ชายคนนั้นเขาบอกขาวๆไม่มีเลยสักคนเดียว
อืม
แล้วตอนกลางคืนครูก็จะใส่ชุดพละไม่มีใครใส่ชุดลูกเสือ
อืม
ไอ้นั่นก็เลยชิบหายแล้วกูเจอใครวะ
อืม
ใครวะ มันก็เลยมาเล่าให้ผมฟัง
อืม
มันก็เลยเป็นปริศนาประมาณนี้ถ้าใครได้ไปแล้วเจออะไรประมาณนี้นะครับก็แปลว่าน่าจะเหมือนเพื่อนผม
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นประมาณนี้เรื่องนี้จะเป็นปริศนานิดนึง
อ่า โอเคโอเค